ก็วันนี้สวัสดีทุกๆคน พามารดน้ำ รดน้ำพริกค่ะ ปลูกพริก อันนี้เป็นพริกพันธุ์ เขาเรียกพันธุ์อะไรอะพันธุ์ที่เขาห้อยลงดินนะคะ เมื่อเช้าก็เอาฮอร์โมนนมสดใส่ไปแล้ว แล้วทีนี้ก็ รดน้ำหน่อยสายๆ นะ พอดีไม่ได้เอาที่ตั้งมา ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะนาวในวง ปลูกมะนาวในวง บรรยากาศเป็นไงคะ ก็ปลูกไม่เยอะค่ะ ปลูกแค่พอเรากิน เหลือเราก็ขาย ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์ ใช้โซลาร์เซลล์รด น้ำ ปั่นน้ำขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพริกแบบเม็ดกะพริกเม็ดขาวๆอะพริกกะเหรี่ยงค่ะ มีหลายสายพันธุ์ มีเม็ดชู ชี้ฟ้าพริกชี้ฟ้า แล้วก็พริกอะไรอะพริกที่ห้อยลงดินอะ ห้อยลงกับชี้ฟ้า แล้วก็มีพริก กะเหรี่ยงเม็ดขาวๆ